ส่องเลขเด็ดบวงสรวงใหญ่แก้บนพ่อปู่โกสุนโทนาคราชให้โชคสี่งวดติดรวมสิบล้าน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงดีคนดวงเฮงนะคะรวมตัวกันจัดบวงสรวงแก้บนพ่อปู่โกสุนโทนาคราชที่บริเวณสระน้ำส้ม จังหวัดราชบุรีและค่ะหลังให้โชค ถูกหวยสี่งวดติดต่อกันแล้วนะคะรวมเป็นเงินกว่าสิบล้านนะคะ ที่บริเวณสระน้ำส้มหมู่ห้าบ้านหนองปลาดุก ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะมีชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนนะคะมาร่วมทำพิธีบวงสรวงแก้บน พ่อปู่โกสุนโทนาคราชนะคะหลังให้โชคถูกหวยสี่งวดติดต่อกัน รวมเป็นเงินกว่าสิบล้านบาทเลยนะคะ หลายหลายคนนะคะต่างนำพวงมาลัยอาหารข้าวหวานและก็ผลไม้มาถวายพ่อปู่และจัดนางรำ ลำนาคีถวายแก้บนด้วยนะคะ ส่วนบริเวณรอบพื้นที่มีการจัด โต๊ะ เอ่อลงทานนะคะจัดลงทานนะคะเลี้ยงอาหารแก่ชาวบ้านนะคะโดยมีพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่ตั้งแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ แล้วก็มาขายพวงมาลัยน้ำดื่มขนมผลไม้และก็เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนะคะ โดยในพิธีนะคะได้รับความสนใจจากชาวบ้านมากนะคะ โดยในงานนะคะมีการทำพิธีเลี้ยงพระเพลด้วยนะคะโดยมีพระครูวรพจน์ธาดานะคะ เจ้าอาวาสวัดหนองปลาดุกนะคะ พระเกจิชื่อดังแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนะคะมาร่วมพิธีด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะจนกระทั่งพิธีแล้วเสร็จนะคะชาวบ้านก็ต่างกรูกันเข้ามาดู เข้ามาส่องที่ขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเลขที่เห็นที่ขันน้ำมนต์นั้นก็คือเลขศูนย์หกเก้านะคะแล้วก็แปดแปดนะคะ บางคนก็มองบอกว่าเห็นเป็นรูปพระสมเด็จด้วยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะคะก็มีการจุดประทัด หนึ่งหมื่นดอกด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นนัดนะคะ โดยเลขประทัดในครั้งนี้ก็คือแปดหกหกและก็หนึ่งสองนะคะ ส่วนเลขธูปพญานาคนะคะที่ปักอยู่บนเครื่องบวงสรวงนะคะชาวบ้านตีเป็นเลขหนึ่งแปดแปดนะคะ งวดนี้เลขเบิ้ลมาแรงนะคะนี่เลยนะคะดันไปตรงกับ เลขอ่างน้ำมนต์อีกนะคะแปดแปดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นางสาวรัชวรรณด้วงสังนะคะอายุสามสิบห้าปีนะคะชาวอำเภอบ้านโป่งนะคะจังหวัดราชบุรีนะคะหนึ่งในผู้โชคดีเปิดเผยว่านับตั้งแต่ที่ตนฝันเห็นพ่อปู่โกสุนโทนาคราชมาให้โชคนะคะตนและกลุ่มเพื่อนก็มีโชคติดต่อกันสี่งวดแล้วนะคะรวมแล้วกว่าห้าล้านบาทนะคะกระทั่งเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ ตนได้ทำพิธีบวงสรวงครั้งใหญ่เพื่อถวายพร้อมขอโชคลาภโดยตั้งสัจจะไว้ว่าหากมีโชคจะทำพิธีเลี้ยงพระ ถวายบุญให้กระทั่งวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าตนและกลุ่มเพื่อนได้โชคเลขห้าเจ็ดและก็แปดสามเป็นเงินหลักแสนนะคะวันนี้จึง มาร่วมกันทำพิธีเลี้ยงพระพร้อมนำก๋วยเตี๋ยวและข้าวแกงมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานอีกด้วยนะคะ สำหรับสระน้ำส้มนะคะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะขนาดเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะเป็นสระน้ำเก่าแก่ไม่ทราบประวัติความเป็นมา แต่เดิมเป็นที่ตั้งของวัดหนองประดุกนะคะ เนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีพระอุโบสถพระจึงทำพิธีสวดปาติโมกข์และทำพิธีอุปสมบทที่สระแห่งนี้นะคะ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ชาวบ้านเชื่อว่าบริเวณที่ตั้งของสระเป็นเมืองลับแลนะคะในทุกวันโกนวันพระ ชาวบ้านจะเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยโบราณบางครั้งก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยเสียงตำน้ำพริกหรือมีกลิ่นหอมลอยลอยมานะคะด้วยสภาพป่าที่รกทำให้ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินผ่านนะคะ ต่อมาชาวบ้านจึงได้ร่วมกันพัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะนะคะหลังจากมีคนทราบข่าวว่าที่สระน้ำส้มเนี่ยนะคะมีศาลปู่ พญานาคราชนะคะศักดิ์สิทธิ์ก็มีคนทั้งใกล้และไกลต่างถิ่น หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภนะคะซึ่งต่างก็สมหวังกลับไปกันอย่างต่อเนื่องว่ากันอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ให้ขอให้พ่อปู่นำโชคมากับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ